มีเหตุการณ์เพลิงไหม้เกิดขึ้นนะครับเป็นโรงงานเป็นโกดังสำหรับผลิตกล่องกระดาษแล้วเป็นกระดาษด้วยเพลิงไหม้เร็วมากครับถึงแม้ว่าโกดังเนี่ยจะมีขนาดชั้นเดียวก็ตามแต่ว่า
เต็มพื้นที่เต็มพื้นที่นะ
ด้านในเนี่ยเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับอันนี้เจ้าหน้าที่ไปถึงและรอรถดับเพลิง
วายสายรอแล้ว รอรถน้ำมาต่อเดียววายสายรอแล้วรอรถ เต็มพื้นที่เต็มพื้นที่นะเต็มพื้นที่ วายสายรอแล้วรอรถน้ำมาต่อเดียววายสายรอแล้วรอรถน้ำมาต่อเดียว
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวโกดังกระดาษนะครับซอยเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ
เต็มพื้นที่เต็มพื้นที่นะ
ยี่สิบทับสอง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปถึงเนี่ยยังไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้ทันทีแล้วก็ทราบว่ามีคนติดค้างด้านในห้าคน หลังจากที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยมีการเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็ระดมฉีดน้ำเข้าไป จะเข้าไปถึงต้นเพลิงแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้นะครับก็เลยต้องเอารถแบ็คโฮเนี่ยมารื้อรั้วสังกะสีด้านข้างออกแล้วฉีดน้ำเข้าไปสามชั่วโมงนะครับกว่าเพลิงจะสงบเพราะในนั้นกระดาษเต็มเลยตรวจสอบด้านหน้าโกดังพบศพนายเอกชัยอินทกะอายุสามสิบแปดนะครับเป็นผู้พิการทางการได้ยินถูกเพลิงไหม้เป็นตอตะโกแล้วอีกหนึ่งศพคือนางทวินเนื้อเอี่ยมอายุเจ็ดสิบสี่สภาพก็คือถูกไฟลุกทั้งตัวนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแล้วก็มีคนเจ็บสาหัสอีกสองคนนะครับนำส่งโรงพยาบาลศิริราชเขาบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นก่อนเกิดเหตุไม่มีการทำงานกันอยู่เลยนะครับทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่แล้วเพลิงเนี่ยมันเริ่มลุกไหม้จากแผงวงจรแถวแถวด้านในตัวโกดังลุกไหม้ไปที่กล่องกระดาษรวดเร็วมากและดับยากเพราะว่าวัสดุที่เป็นก้อนกระดาษเนี่ยมันอัดแน่นมันระอุอยู่ข้างในเจ้าหน้าที่ต้องรื้อพื้นที่ออกทั้งหมดกว่าจะฉีดน้ำเข้าไปถึงต้นเพลิงได้
คุณผู้ชมคะคุณสำลีซึ่งเขาเป็นแรงงานอยู่ที่โรงงานแห่งนี้เนี่ย เขายังตกใจช็อกร้องไห้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะนี่ตอนเช้าตอนที่ผู้สื่อข่าวเข้าไปดู ไฟเนี่ยดับแล้วนะคะแต่เห็นว่าเจ้าหน้าที่เขายังคงต้องฉีดน้ำหล่อเอาไว้อยู่ไม่ให้อุณหภูมิเนี่ยมันร้อนขึ้นมาใหม่ ผู้ที่เสียชีวิตถูกนำส่งโรงพยาบาลเพื่อชันสูตรแล้วกรณีนี้มีผู้เสียชีวิตสองรายค่ะรายหนึ่งคือคุณป้าทวินอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของโรงงานด้วยคุณสำลีเล่าให้ฟังว่าตอนที่รู้ว่าไฟไหม้อ่ะพนักงานทุกคนก็ตกใจโกลาหลหนีตายและพยายามที่จะไปเรียกแล้วก็ไปช่วยคุณทวินแล้วแต่ว่าป้าแกอายุมากแล้ว พยายามที่จะหากลอนเปิดประตูออกมาแต่ว่าคือไฟมันลามเร็วมากข้างในอ่ะมันเป็นพวกกระดาษไฟมันมาเร็วมากจริงๆก็เลยช่วยป้าทวินออกมาไม่ทันส่วนอีกรายหนึ่งคือคุณเอกชัยค่ะ คนงานเขาก็พยายามช่วยเช่นเดียวกันแต่ว่าคุณเอกชัยแกพิการทางการได้ยินกว่าจะรู้ตัวว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็เลยช่วยกันเอาไว้ไม่ทันตอนนี้เสียใจมากแม้ว่าจะรอดชีวิตแต่ว่าข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้ามันถูกไฟหลอมไปหมดแล้วอ่ะ
ไหม้จากข้างหน้าเลยเราก็เราอยู่ข้างล่างกันหมด
อืม อืม
เราก็พยายามเคาะเรียกข้างในข้างหน้าให้มันวิ่งออกมาทางนี้ได้เพราะทางนี้มันออกได้
อย่างป้าคนที่เสียนั่นแกเราไปเคาะเรียกยัง
เคาะแล้วแกว่ามันมืดไฟมันดับหมดแล้วแล้วมันมืดด้วยค่ะแล้วก็
อืม อืม
เราเคาะไปเปิดแกก็หาแบบน่าจะหาประตูเปิดไม่ได้อะ
หากประกรประตูไม่ได้
ใช่ถ้าถ้าเปิดได้ก็น่าจะเอาแกออกมาได้อะ
เออแล้วคนพิการตรงเนี้ยฮะ
คนพิการตรงนี้ คนหน้า
อืม
พยายามจะเอาหินเอาไปเคาะไปเปิดแต่มันร้อนมากมันก็ไม่ได้ยินด้วยค่ะ
อืม
มันก็เลยแบบ
แล้วแก
เดี๋ยวรอตรวจสอบสาเหตุนะครับเพราะคนงานก็บอกว่ามันมาจากสวิตช์ไฟอ่ะด้านในโกดังอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่า
ครับ อ๋อ อ๋อแล้วที่เขาบอกได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆเสียงระเบิดอันเนี้ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกทีเนาะ